เล่นเลยก็ได้ครับน้อง ผมขอเปิดราคาได้ป่ะครับ ผมขอเปิด
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นายมะตูมจะมาสอนทำสูตรผิวขาวนุ่มชุ่มชื่นโดยสบู่นวลละออ นี่เรามีสบู่นวลละออแครอทและสบู่นวลละออมะพร้าว เราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยยะฮู เรานำสบู่แครอทและสบู่มะพร้าวของนวลละออมาแกะออก และก็หั่นให้เป็นชิ้น ทำตามขั้นตอนของนายมะตูมได้เลยทุกคน นี่หลังจากเราหั่นเป็นชิ้นแล้วเราก็มาหั่นเป็นลูกเต๋าเป็นลูกสี่เหลี่ยมนะทุกคน หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็จะ นำสบู่บรรจุลงในขวด ขวดเราซื้อตามร้าน 20 บาทได้เลยนะทุกคน นี่แล้วเราก็ใส่น้ำเกลือลงไป ไม่ต้องเต็มมากนะทุกคน หลังจากใส่น้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็นำไปใช้ได้เลยเห็นไหมทุกคน โอ้โหตอนนี้หอมมากๆ แล้วก็ถูให้เกิดฟอง แล้วก็ถูบนผิวเรานะทุกคนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็คือหอมนุ่มชุ่มชื่นมาก ทะลุจอกันเลย นี่เป็นไงผิวสวยไหมทุกคน
กราบสวัสดีแมวมองกุ๊กกุ๊บซิเนียซิบายเฮ้ ครับสวัสดีครับผมสายชิวบินมาทอบทองบนปลายเฮ้ไม่ใช่นะฮะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าเรามีคอนเทนต์นะไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะครับ <laughs> เราจะไปไต้รถกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณนี้ครับ ทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน เพิ่งจะเลิกงานนะทุกคนนะ เพิ่งจะเลิกงานก็เลยเดี๋ยวเราจะไปไต้รถกันนะพอดีผมนัดเจ้าของรถไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นรถอะไร
Okay.
รถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรและ คนเขาขี่กันไหมนะทุกคนนะแต่ต้องบอกเลยว่ารถตัวเนี้ย คือแบบสายแง้นอ่ะพูดแค่นั้นอ่ะสายแง้นจริงๆทุกคนก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะผมไปกัน เล่นเลยก็ได้ครับน้อง
มาเพิ่นบ่ได้ว่าเห็นนั่นเพิ่นเห็นแลนขี่ไปเลยน่ะบอลบ่ได้อีหยังเลย เออนั่น เออนั่นน่ะเห็นบ่จังซั่นล่ะ เพิ่นบ่เห็นหน้าเห็นหนวดดอกนั่นน่ะเพิ่นเห็นแต่หลัง
กลับมาพี่ครับพี่
ไม่ใช่จะมีเหรอ เออซ้ำนั่นล่ะ เป็นซื่อๆ เอามันมืด
น้องวางแล้ว โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไอพี่ฝากช่องนะ อันนี้ชื่อช่องผมครับ
ยังกดไว้ แบบไหนกดไป
ถ่ายรูปไปก็ได้ครับ
YouTube จังไหนถ่ายไว้ก่อน
ครับ
นายมะตูม
นายมะตูมครับ ฝากเบอร์นะผมไป
เป็นตะหวานแต่มะตูม
ว่าทุกคน ระหว่างการเดินทางเราก็มาเจอน้องเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะทุกคนนะ <laughs> ไปน้องปาล์ม
ครับ
<laughs> โอ้ เรียกรถใส่เราเนี่ย
ผมบอกแล้วครับที่ว่าให้ใช้นี่แหละ
เรียนชุดโอนครบนะครับ
แล้วมา ครับ
ครับ
โอนบ่โอนเด้
โอนมาครับมีเล่มเขียวให้
เนียน
นี่ครับน้องๆ
มีไอ้มีไอ้มีเอ็มเยอะไอ้
ครับผม โอเค แต่ วันนี้เราไม่ได้มาดูรถคันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูรถนู่นคันนู้นอันนี้รุ่นไหนครับ
ดีโอดีโอ
Dio HONDA Dio ติดมั้ครับ
บ่ติดครับ
บ่ติด
ครับบอกกับพี่ชายผมแล้ววะ
เมียนครับแล้วว่าบ่ติด
ผมเป็นน้องชายเพิ่น
ทุกคน ตอนนี้เบาะเปิดไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> เรามาใต้นะครับผมมาใต้รถนี่มาได้แล้วนี่ ข้างล่างครับผม เอาไปแช่เบียร์
เนี่ย
แช่น้ำแข็งแช่เบียร์ครับ
เบียร์รับบักม่วง
ผมมีคันหนึ่งอยู่แต่ว่ามันสิโตใหญ่กว่านี้ขายไปแล้วครับ ผมเชื่อเสือเนาะใช่มโน สูบตั้ง เฮ้ยทุกคนสวยไหม ถ้าสวยฝากคอมเมนต์นะครับผมว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่นะทุกคนนะ ทุกคน ทุกคนว่าน้องๆคิดว่าควรจะซื้อเท่าไหร่ดี คอมเมนต์หน่อยครับ
บ่บอกเลย
ฮัลโหลครับผม 7,000ไปว่าไหวครับ ไปว่าไหวเลย มัน ผมขออนุญาต บอกรายละเอียดก่อนนะครับ
อืม
ครับคือ อันดับแรกครับ เบาะเปิดยากครับนี่อันแรกเลยที่ผมเจอนี่เบาะ มันเปิดได้ครับแต่ว่าเปิดยากครับ เดี๋ยวผมขอเปิดลำโพงเด้อพอดีตอนนี้ผมถ่ายคลิปนำนะครับผม
ครับครับ
ครับ กุญแจหักแน่นบ่ครับ
กุญแจมันหักในแต่ดอกนี่มันดอกเป็นดอกไม้ครับดอกไม้
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็แค่ไปเอาออกก็ซื้อมันกับเป็นกุญแจมันก็เปิดได้ครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอบอก
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังเรื่องสีอ่ะสีผมเห็นมาใหม่ผมเห็นใหม่เลย
ผม วันผม
ไอ้ชุดสีผมเปิดเห็นมาพันกว่าบาท1,200เห็นไหมชุดสีครับ
ครับ
แล้วก็ตัวกันตกข้างหลังอ่ะกันตกข้างหลังผมซื้อมาตั้งหาก
ครับ
ไปเบิ่งในราคาของมันก็ได้กับตามราคาที่เขาอยู่ในเพจนะครับ
ครับ
ก็ลองดูครับ
ครับแต่ว่าสีจังใดผมก็ต้องเฮ็ดใหม่อยู่แล้วครับ <laughs> ครับโอเคครับ เบรกหลังครับหนึ่งคือเบาะเนาะครับเปิดยากแต่ว่ามาหัดเปิดอันหน้าเรามาเปิดให้ได้อยู่ครับแต่ว่าเบรกหลังใส่บ่ได้ครับสองคือเพลาครับผม
ครับ
เพลาแกนหลังบ่แน่ใจว่าเป็นปัญหานำเพลาแกนหรือว่าเป็นนำล้อ นะครับตอนนี้คือมันแบบ คันเอาไปขี่ก็ขี่บ่ได้อะครับคือจั่งคันมอไซค์กับรถสี่ขาใช่ไหมครับ ครับ
ตัว ตัวไหนนะ
ตัวล้อครับล้อหลังครับ ล้อหลัง ล้อมันคือจั่งลูกปืนแตกแล้วมันบ่แม่นไหมครับ ไปบักใหญ่เลยถึงขี่ก็ขี่บ่ได้
เขาขุดเลย
ครับตัวเนี้ยสำคัญเพราะว่า
ตอนนั้นผมชี้อยู่แต่มัน หนามีปัญหานะ
เรา
อ่า
แกะเบิ่งบ่ได้ ครับ
ครับครับ
แล้วก็ คันเร่งบิดแล้วลูกเร่งบ่ขึ้นเลยครับ
บีบไปเลย
อ่า
เร่งบ่ได้ครับ
ตัวนั้นต้องเฮ็ดไม่เอาจอดโดนน้ำ
ครับ
ส่วนหนึ่งครับ
แล้วครับแล้วก็
อืม
เยิ้มครับผม
อืม
<laughs> เยิ้มครับ ล้อ
จอดประมาณปีกว่า2 ปีมั้งรถคันเนี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
ประมาณนี้
จะเอาบอกราคาเลย
ผมขอเปิดราคาได้บ่ครับ
ครับครับ
อย่าเขียนให้ผมเด้ออย่าฟ้าวเขียนให้ผมเด้อ
อ่า
<laughs> ผมขอเปิด3,500ครับ
มี
ครับถามว่าหนาบ่ได้ครับมีคนจอผมมีคนจอ6,000ครับตอนนี้ผมก็มีคน6,000ให้อยู่แต่6,000ผมยังบ่ทันได้ขายเลยตอนนี้
แต่ว่า7,000อะไรก็ไปบ่ได้ครับ
ขอของปัญหาไป
ครับ 7,000ผมขายผมราคาต่อผมราคาต่ออยู่แล้วมีราคาต่ออยู่แล้วครับ
อืม
แต่ว่า3,000มันมีคนจออยู่ตอนนี้ที่ผมบ่ได้รับปากก็คือเดี๋ยวเจ้าว่าเบิ่งก่อนไง
ครับ
ครับครับ
ผม
3,000กับบ่ได้กันนะก็ส่ำนั้นล่ะครับ
<laughs> ครับผมก็ตามนั้นครับบ่ได้ก็บ่เอาครับผม
ครับครับครับโอเคครับ
ครับเพราะว่า ครับผมครับครับ
อ่านะ
<laughs>
นี่แหละ
ครับ เป็นไงปั๊ม <laughs> เอาทุกคนเอาเบิ่งสภาพรถ มาทุกคน ก็ เมื่อกี้เราไม่ได้รถนะทุกคนเพราะว่าเราคุยราคากันไม่จบนะครับ เจ้าของรถไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วคนอยู่ที่นี่ก็เป็นน้องชายเป็นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้รถกันนะครับ ผมจะบอก ทุกคนว่าการที่มาซื้อรถเนี่ย ผมตอนแรกผมเข้าใจอยู่ว่ารถไม่ติด แต่พอมาเช็ค หลายๆอย่างแล้ว อย่างในคลิปอะครับก็คือหลายจุดมันมีปัญหาหลายจุดเนาะที่ยังแก้ไม่ได้นะทุกคนมันก็เลยซื้อไม่ได้นะครับแล้วผมเปิดราคามาให้อ่ะ ผมไม่ได้จะเอาราคานั้นนะ แต่ผมอยากให้พี่เขาลดลงให้หน่อยแต่เขาถามว่าเขาลดให้ไหมเขาลดให้แต่ ผมไปต่อไม่ได้นะทุกคน มันไปต่อไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า ล้อ2ผมต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็คาบูยังไงก็ต้องเปลี่ยน เครื่องเยิ้มฟิตเครื่องอาจจะไม่กี่บาทครับแต่ว่าไม่เป็นไร แต่ชุดสีผมโอเคนะคือเจ้าของเขาทำรถมาดีอันนี้ผมชอบเลยแล้วก็ น้าน้องๆที่อยู่ตรงนั้นเป็นกันเองน่ารักต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาดูรถนะครับเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนี่ก็3 ทุ่มแล้วเนาะเขาก็ยังรอเราอยู่ก็ขอบคุณมากเลยแต่ว่า มันไม่ได้จริงๆทุกคนนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูรถที่ไหนต่อ ก็ว่ากันอีกทีนะครับก็วันนี้ก็ เรามาไต้ รถกันนะฮะเราไม่ได้ไต้กบไต้เขียนนะเรามาไต้รถกันนะฮะต้องขอบคุณตากล้องนะฮะน้องปาล์มนะฮะที่ช่วยถือกล้องให้นะฮะแล้วก็มาเป็นเพื่อนนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยว ยังไงเราก็ต้องเอาให้ได้นะครับ Dio นะฮะ วันนี้ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าเรา ได้แต่ผมขอให้เครื่องติดนะครับทุกคนขอให้เครื่องติดชุดเฟรมสวยก็โอเคแล้วครับไม่มีอะไรเยอะแล้ว โอเคทุกคน ก็ยังไงก็ ฝากติดตามช่อง YouTube นายมะตูมด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ใต้คลิปด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ